สวัสดีจ้า วันนี้กับน้องผึ้งน้อยก่อนนะคะ พี่น้องอันนี้ โอ้ยหมด โอ้ยมันมากินข้าวได้ไงเนี่ย ไปทางหมด หมดอันนั้น อันนี้ ซีนแห้งเฮ็ดเองพี่น้อง เรื่องก่อน แซ่บอยู่นะ อันนี้ไม่รู้เพิ่นเอามาจากบ้านพัก มันเป็นแกงอะไรไม่รู้ทุกคน ข้าวผัด แกงอะไรไม่ใส่ไก่ ชิมกัน ส่วนไอหมีกับจำจังบ้านมา เขาอยู่บ้านพักเขาไปซ้อมเต้นนะคะ น้องใหม่บนนี้ยัง หรือว่าหย่อนบอกผ้า น้องใหม่พี่น้อง ซื้อมาเอากับข้าว อันนี้อร่อยมาก สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับน้องผู้น้อยคิวแตกพี่น้องค่ะอาบน้ำหัวตะแล้ว นอนเบิดมือพี่น้อง แล้วก็ทาครีมเพิ่งเสร็จนะเดี๋ยวเขาจะปิดประตูก่อน วันนี้คนอยู่ข้างนอก เข้าไป ซ้อมเต้นนะคะ เปิดประตูไว้แล้วเดี๋ยวแมวเข้ามาในบ้านมันดังง้วงง้างง้วงง้างง้วงง้างปวดประสาทนะแมวเหลือเกินนะคะพี่น้อง ก็เลย ปิดประตูไว้เนาะ พี่น้อง อยู่คนกระทาครีมเพราะสนใจเซรั่มนะคะ สนใจเซรั่มนะคะสามารถทักได้เลยกันแล้วกันนะคะทักมาที่ Fan page ได้เลยเดี๋ยวให้จิมจังเข้าไปตอบนะคะเดี๋ยวน้องพึ่งก็เข้าไปตอบ ทั้งหมดจะเข้าไปตอบเองพี่น้อง อันนี้อยู่ในห้องนะคะ อยู่ในบ้าน น้องพึ่งยังไม่ได้ไปซ้อมกับเขานะ ทุกคนนะเนื่องจากว่ายังไม่ได้เรียกตัวนักแสดงหรือว่านักแสดงโอ้โหเป็นคือจังดาราเนาะ นักร้องหมอลำศิลปินแต่จริงยังไม่ได้เรียกเข้าไปเลยเพื่อกระแจกโบทแจกยังไปแล้วก็ซ้อมกันเอาซ้อมกันสักก่อนเลยจังสีเรียกเข้าไปแบบทวนเขาเรียกอะไรต่อบทต่ออะไรกันนะสินะน้องเพิ่งกระดาษขึ้นฉากซื่อๆไปได้ล่ำปีนี้นะคะ ก็เลยนอนอยู่บ้านนะคะ นอนอยู่บ้านทั้งวันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนนะคนเดียวนะคะ เขาจะไปซ้อมบ่ายสอง 2 ทุ่ม จิมจังกับเอมี่ก็จะเข้าไปซ้อมแต่น้องเพิ่งกับ บ่ได้ซ้อมนะกับอยู่บ้านเราจะ เตรียมพาให้ผัวไปซักเองเด้ ที่ได้เขามาไทยในห้องเนื่องจากว่าไฟมันไม่สว่างนะคะ อยู่ข้างนอกนะแต่ต่อไฟ อันใหญ่ๆนะมันทำให้หน้าเราฮอนนะทุกคนนะหน้าเอาฮอนบริกันขึ้นเอาบริท่าครีมกันแดดมันทำให้หน้าเราเป็นฝ้าหรือว่ารอยสิวรอยแดงรอยริ้วรอยมันก็จะชัดเจนขึ้นสิก็เลย พยายามถ่ายในห้องเอากันแล้วกัน นะครับพี่น้อง มาประเด็นนี้ พอจะเข้าเรื่องเลยพี่น้องคะเรื่องที่ทำให้หนาแบบโมโหบางครั้งเลย เรื่องทำให้โมโหแบบ หนา เป็นตะขานั่นสิพี่น้องเป็นตะตีมันเลยจริงๆนะคะ สาวเอมมี่นะคะเป็นคนนั่งจังเลยมันจังสีบอลนะบ่ มันจังจะบอหนาจังสีบอลแหล่วะจังสีบอ อีเอมมี่นะคะพี่น้องเอมมี่น้องข่อยนะอีเอมมี่เอมมี่กาเนี่ยนักร้องน้ำกันนี่แหละได้เสิร์ชละอีเอมมี่ข่อยนี่แหละ เวลากินข้าวหรือว่าอย่างต่างๆนานา นอนดูหนังด้วยกันจังสิพี่น้อง นอนเบิ่งหนังนำกันหรือว่ากินอันนั้นบาบากินอันนี้นู่นด้วยกันบาบาจังสิ มันจะเป็นคนขวาง อย่างหนึ่งก็คือ ตอนเราคุยกันเนี่ยเขาสิบอกว่าเขาสิลดน้ำหนักแม่นบ่พี่น้องเขาว่าเขาจะลดน้ำหนัก ตอนคุยกันกับพี่สาวเนี่ย ก็คือกินอาหารคลีนนะอุ้ยซื้อบักฟัก ซื้ออกไก่ซื้อไข่ผักเพิกนั่นนี่นู่นเต็มตู้เย็นบาบา ก็คิดว่าจะกินคลีนไง ก็เตรียมเลยวุ้นเส้นวุ้นเส้นแบบทำจากถั่วเขียวแบบว่ากินแล้ว แป้งน้อยอะไรจังสินะพี่น้องขอกระยานว่า แบบว่า มันแป้งหลายนะ นะคะขออยากต่อกันแล้วกันนะพี่น้องเมื่อกี้แบบว่าไปเอาขาตั้งกล้องมามันเบาบเลือด มันจะบอกว่าขักนะพี่น้อง อันนี้ลืมขอบคุณชุดสวยๆจากป้าพรด้วยนะคะ <laughs> สุดนอนข่อยเนาะพี่น้องนั่นละ ข่อยก็ไปซื้อ อันบักฟักบักแฟงแตงโมชโยโหฮิวมาจะทำกับข้าวกันสามคนเนาะทุกคน สามคนอันสามเอ้ยน้อง มาที่นี่ น้องสาวกับสิเป็นคนแบบว่าถ้าได้ดิ่งกิ้งได้เลยอะดิ่งกิ้งได้แบบว่า ได้ใช้ได้ที่ของได้ที่ ได้ที่แล้วนี่ เอาแล้วปะนี่เป็นวิญญาณ ส่วนวิญญาณแบบว่าเชฟเขาสิง วิญญาณแบบเมครัวก็จะกินเหล้าแบบมามาแบบตึง ทั้งสินะ จะเขาแบบ5 4 3 2บอก นับเลย ข่าวคั่วได้ แม่เราจะลดน้ำหนักเนาะก่อนหน้านี้ ดึกมาอะไรสักที่5 ทุ่ม 6 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ผัดมาม่า ตี 2ผัดมาม่า ผัดมาม่าห้าหกห่อเจ็ดห่อ มาม่ามันเจ็ดห่อใส่ไข่ผักนั่นนี่นู่น คอยกันตั้งแต่คอยกันน้ำหนักลงแล้ว หลังๆกับคำเก่า บัดทีนี้ผัดมาม่าเอ่ยอะไรเอ่ยวันนี้บอกพอเด้ พากันนั่งกินซุ่มกันหาหกคนนะกับกระเทยแบบในทีมงานนะในวงนะครับก็คือนะพากันมากินอยู่บ้านชวนเด็กมากินในบ้านเนี่ยสิมันจัง ส่วนตัวนะคะจะได้คนมันไม่มีวุ่นวายนะคะโอ้ยลินกันรั่วก็เลยเพื่อเขามากินอยู่บ้านกับสามสี่คนนะคะ รวมกันน้องคนหน่อยกับว่านั่งกวนสี่คนเหมือนกับเจมจังก็เจมจังนอนก่อนเพราะเจมจังไปซ้อม กำลังกินเลย บัดที่นี่ กินเบิดปุ๊บซุ่มแซวกันนั่งเล่นเกมแล้วเพิ่งก็เล่นเกมต่อกับนางจีน เอมี่จะได้แบบงวงเงี้ยงวงเงี้ยงไปปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ผัดซีอิ๊ว มันจะเนี่ย ผัดซีอิ๊ว ปื้อปังปื้อปังนั่นนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปื้อปัง เป็นอะไรบ้าเนี่ย ไม่พอนะต่อว่าอันนี้ต่อมือดิรายการสักพักปุ๊บผ่านไป3 ประมาณชั่วโมงหนึ่งแม่ เส้นใหญ่ยังเหลือนะ ซีอิ๊วอีกไหมผัดนังมาดิ เป็นอะไรเจ้าล่าสุดหมูที่เคยกินมาหัน ป้าพรนะคะขอบคุณคุณป้า ป้าพรมาเอาหมูมาส่งเอาหมูมาให้นะคะฝากคุณยายหน้าบ้านแล้วเอามาให้น้องผึ้งหน่อยครับเจมจัง เอมี่กินกันนอนอยู่บ้านพักก็เลยแซ่ตู้ไว้ เอมี่ก็ขึ้นปุ๊บปั๊บแม่หมูปลาร้าไหมพันว่าหมูเอาหมูซอยแล้วก็หมัก ปลาร้ากระทงกระเทียมสินะพี่น้องค่ะก็เฮ็ดกินกัน ก็เลยตากนั่นนี่นู่น ก็เลยได้กินนี่แหละหมูปลาร้านะคะมันมาแล้วพี่น้องเขาจะไปทางนี้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหยวนมันมาแล้วมันจะขอบอกพื้นมันทำเด้อ มาแล้วเหรอนางพิรมอน นางชั่วดี นี่แหละกูก็อาชีพว่านี่ทุกคนนี่แหละอีบุคคลที่เห็นข่อยอ้วน
พวกเกี่ยวกัน
เส้นใหญ่หมดเลยยัง
อะไรแม่
เส้นใหญ่หมดเลย
หมดแล้ว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินข้าวเลย
ไม่มีชุดใส่
กินข้าวบะลุง เมื่อยอะไรไปกินข้าวบะลุง
ไม่ค่อยอยากกินข้าวเท่าไหร่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปกิน
อุ้ยยังนะเขาสวยบอก
ไม่ค่อยอยากกินข้าวเท่าไหร่ค่ะ
นี่แหละอีโตดี
เอามาแช่ตู้เย็นไว้
ตะกี้หันหมูมาหอดปุ๊บแม่ หมูปลาร้าไหมเราเด้
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวตากเต็มกระดงนึงตอนนี้
แช่ตู้เย็นไว้มันจะได้แบบว่า
แช่ แล้วก็มาค่อยมาผัดเนาะเอาไว้ผัดเอาไว้อุ่นเอา
แล้วแบบไปต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มใช่
ข้าวต้มกุยข้าวต้มกุยอ่ะ
นี่เธอไม่ได้ไปไหนเธอใส่ชุดซ้ำก็ได้
จะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
เสือที่กันให้สหายจะตัวสวย
โอ้ยไปจะใส่ไม่ได้ไปไหนเนาะจะไม่ตื่นไง
กางเกงยีก็มีใส่กางเกงยีออกไปข้างนอกก็ได้กางเกงยีขาสั้น
มึงไปล้างอย่างไม่อีกแล้ว
ไม่ใช่แม่ ขอประเด็กมันอันแม่เพิ่นมาตำบักฮวงปลาร้า
เอามันบอประแดกมึงไม่เหม็นหลังเงื่อนมันก็บอยเอาไปให้ขึ้นเขาจะส่งเข้าเจ้าเด้อประแดกหลังเงื่อนเอาไปปั่นเข้าเจ้าเนี่ยเข้าเจ้าเหม็นน้ำเฮาเนี่ย
อร่อยมากนะคะปลาร้า ปลาร้าเพิ่งก็ได้ปลาแดกแค่ตัวนี้หอม
อะไรอ่ะผัดผักเหรอ
อร่อยนัว
กูงานเพลงหลายแต่จื้อสิบ่ได้เด้อ
มีติ๊บข้าวน่ะมันมดกัดน่ะโอ้มดจอดติ๊บข้าวน่ะยวนทำไงดีนี่
ลงเพลงต่อกระซองมือนะมือพรุ่งนี้อะไรนะครูบาทว่า
ไม่รู้
อ้าว
ครูแบบอัน ไม่รู้เลยว่ากี่โมง
พรุ่งนี้อะไรอ่ะพรุ่งนี้คืออะไรอ่ะ
ซ้อมเหรอ
ไม่รู้ว่าคนละเท่าไหร่
พรุ่งนี้คืออะไรมาจะเป็นคนถามไหมคิดว่า
จะกินร้านอะไรต้มเส้นเหรอ
กินเสร็จนะบอก
กินเส้นเหรอ
อยากกินส้มตำอยากกินอะไรแซ่บ
อ่านได้เลย
นั่นแหละ แล้วนั้นก็ได้นะคุณแม่ก็ได้
อร่อยอยู่ ไอพี่น้องบ่จอยเลยล่ะเบิ่งแล้วเบิ่งโหลดเด้อ อากิบอยู่ก็เลยประเด็นตอบว่าถ้าจะอากิบกับอีเจนนะ
ฮะ อาคีก็ยาจีน
บอกว่าจึงทักมานะกูเห็นอยู่กูเลยประเด็นตอบกูลืม
อ๋อ ประเด็กเจี๊ยบประเด็กมาที่เนาะ
แต่ประเด็นแซ่บๆหมดเงินที่เผา ทำไงไปเคาะออกไง
เขาต้องหอยไว้เนาะ
ใช่เอาไปขอผิว
มันไหล ไปแต่จอยบอลจะมา
ก็จะลงคลิปไปแล้ว
ลองคิดว่าอะไร
ไม่ต้องเขียนโอ้ยประมวลผลไปแล้วอยู่80 ชั่วโมงแล้ว โมเมนละโมเมนละ
ลงปวงปางมาก
โมเมนละคลิปนี่
บบะ ก็ห้องมากินใส่ไปหลังบ่มีโต๊ะ คือแบบเรื่องเอาตัวมาแต่บ้าน
คือได้ลองวิชาดำน้ำ
ลาก่อนไปก่อนไปก่อนพี่น้องค่ะออก เบี่ยงแห้งก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด subscribe ด้วยนะคะทุกคนค่ะ หาน่ากิน วันนี้ผึ้งน้อยได้มาพบหน้าพบตาพี่น้องท้องถิ่นมอบใจ